ค่ะชื่อสาธินีชุติภัทรสกุลนะคะอ่าอ่าทำอาชีพ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ่าอาชีพรับราชการอยู่ที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศนะคะค่ะคืออย่างนี้นะคะเมื่อตอนตอนสิ้นปีปีใหม่เนี่ยค่ะพี่พี่ได้ไปติดติดไข้หวัดนะคะอ่าจากที่แถวแถวตลาดลงเกลือค่ะพี่ก็เลยเป็นไข้ออกหัดมาสามวันนะคะ
ค่ะ
อ่าอ่าคืออย่างนี้พอช่วงที่เป็นไข้เนี่ยก็ไปหาหมออ่าหมอก็ให้ให้ยาพารามาทานแล้วก็ให้พักห้าวัน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่พี่ออกหัดน่ะพี่ก็ให้เอ่อเพื่อนน่ะไปซื้ออูมิมาทานทานวันละสี่ซองนะคะ
อ๋อ
เอ่อปรากฏว่าหัดเนี่ยที่พี่เป็นอยู่เนี่ยยุบไปเลยภายในสามวันค่ะ
สามวัน
สามวันเท่านั้นค่ะ
จากตอนแรกหมอบอกห้าวัน
หมอให้พักห้าวันเลยแล้วก็ที่ทำงานนี่ให้กลับบ้านไปเลยเป็นอาทิตย์
โอ
ค่ะ
้
หลังจากใช้อูมิแล้วเนี่ยเอ่อหัดยุบทานสามวันเองค่ะวันละสี่ซองหัดหายไปเลยค่ะ